วันนี้เริ่มต้นด้วยวงการสงฆ์ก่อนก็แล้วกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับในจังหวัดชลบุรีเมื่อมีชาวบ้านแจ้งบอกให้ไปดูหน่อยมีพระรูปหนึ่งกำลังเมาเต็มที่เลยเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมลองดูสภาพว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่ง
นี่
นี่เปิดเสียงด้วยครับ ดูนะฮะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับนี่
พี่
หลวงพี่
ไม่มานอนนี่อ่ะ
อืม
ไม่มานอนนี่อ่ะ
อืม
ไม่มานอนนี่อ่ะ
อืมนอนที่วัด
เมาเหรอ อย่าไป
เมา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 ครับ
อย่าไปกินเยอะ
กลับวัดไม่ได้
ทำยาแล้วกลับวันไหนอ่ะ
ทีนี้
เหรอ วันนี้โดนไปกี่ขวดอ่ะ
ต้องลงไปขึ้นขวด
ครึ่งขวดเหรอเช้าเช้าเหรอ
แล้วต้องตามตามน้ำไป
เหรอ
เมาไม่กล้าไปไหนเขาเมาอยู่อย่างเงี้ยขึ้นขวด
อืม
คุณผู้ชมฮะนี่พูดนี่ไม่ใช่อะไร อาตมาตามน้ำวันนี้เช้าไอ้คนถามก็น่ารักมาก
อืม
กี่ขวดล่ะหลวงพี่เดี๋ยวเปิดเสียงกลับมาใหม่นะฮะครึ่งขวด
อืม ปวด
จานกับข้าวยังอยู่เลย
พี่
อืม
คุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้คือชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจสภ.
ไม่มานอนนี่อ่ะ ไม่มานอนนี่อ่ะ
สัตหีบว่ามีพระภิกษุสงฆ์เมาไม่ได้สติ
ค่ะ
ไม่มานอนนี่อ่ะ
คือนักข่าวเราใช้คำว่าเมาเสียกิริยา
เมาเหรอ
<laughs> เมาเหรอ
อืม
เมาครับ
เมา
อย่าไปกินเยอะ
นี่ยังดีนะไม่มุสายังยอมพูดความจริงแล้วไปอยู่ที่เพิงพักเนี่ยนะฮะ
ทำยาแล้วกลับวันไหนอ่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่วัดตอนที่ไปเจอเนี่ยหลังไหนมีภาพตอนปลุก
ค่ะ
วันนี้
ขึ้นมาไหม
มี
โดนไปกี่
พระ
มี
ขวดอ่ะ
อารักษ์ ถามบอกเป็นอะไรหลวงพี่นี่อายอะไรหลวงพี่ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
นี่ โอเคทาย
มาเยี่ยมแม่จ้ะ มาเยี่ยมแม่แล้ว
พี่มาทำอะไรที่เนี่ยพี่
โอ้อาตมามามาเยี่ยมแม่จ้ะ มาเยี่ยมแม่แล้วเอาเงินแม่แม่พอดีเขากินเหล้ากันอาตมาเลยกินไปเป้งนึงเพราะเป็นยา
อ๋อ
อาตมาเลยมาหลบที่นี่อ่ะกลัวญาติโยมเขาจะว่าเอา
อยู่วัดไหนเนี่ย
อยู่ที่สระแก้วจ้ะ
พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
นี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเปิดภาพเทียบคู่เมื่อกี้นี้อาตมาแค่แป๊กเดียวแต่ดูภาพเมื่อกี้นี้นะครับไม่ฟื้นเลยเพราะตอนขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเจ้าตัวอ้างว่าครึ่งขวด
ค่ะ
ตอนฟื้นแล้วบอกแป๊กเดียววันนี้ชาวบ้านก็เลยถามบอกเป็นพระที่วัดไหนอารักษ์บอกว่าเอาจริงที่เสียกิริยาเนี่ยเพราะเพิ่งบวชได้สามพรรษาวัดเนี่ยอยู่สระแก้วแล้วก็ขับรถเก๋งมาหาแม่บังเอิญว่าเพื่อนๆแอบซื้อเหล้าขาวมาให้กินจนกระทั่งเมาไม้เสียกิริยาชาวบ้านมาเห็นล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่านำตัวไปให้ท่านเจ้าคณะตำบลจอมเทียนดำเนินการศึกนะครับไหนขอดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แป๊บเดียว อืม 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 ค่ะ
นี่มันมีภาพตอนที่เขาไปหยิบของที่รถด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พาไปดูที่รถว่ามีอะไรบ้างนะคะเนี่ยแล้วก็ชี้แจงว่าเนี่ยก็มาปุ๊บเพื่อนชวนก็ปฏิเสธเพื่อนไม่ได้ตำรวจมาละ
นี่
รับทราบจ้ะ ก็ว่าแต่ก็จำเป็นต้องมา เพราะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
นานๆมาทีนึง
เพราะอะไรถึงว่าต้องมาเนี่ย
เพราะว่าโยมแม่ไม่มีสตังค์จ้า
เหรอ
แล้วมากลางวันกลางคืนนี่ขี่รถมาเนี่ย
แอบมาตอนตีตีสี่แล้วก็มาลุงสังที่นี่จ้า
ขับรถมา เอาแอบแอบมานี่เจ้าว่าที่นู่นก็ไม่รู้ดิ
ครับ
ก็ก็ขอว่าขอขอญาตแอบมา เขาบอกเขาก็ปล่อยวางเนาะ
อืมอืม
หลวงพี่มีใบสุทธิไหมครับ
ดูแลดูแล
มีจ้า
ขอขอให้ตำรวจดูหน่อยได้ไหมครับ
ให้ดูแล้วจ้า
ดูแล้วเนาะ
จ้า
หลวงพี่ดื่มไปเยอะไหม
ดื่มตอนนี้
เอาตรงๆครับดื่มจะได้หาวิธีทางออกดื่มไปเยอะ
ตอน
ตอนที่สองอ่ะ
ไหมครับ
ดื่มไป
นี่ฮะดื่มไปครึ่งหนึ่ง
อืมนิดนึง อืม
คือพูดเพราะนะมีลงท้ายจ้าเจ้อด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้บอกว่านี่คือเบื้องต้นเจ้าตัวบอกขออนุญาตแอบมาคุณผู้ชมงงภาษาเขาไหมฮะแอบก็คือแอบแต่บอกขออนุญาตแอบมานี่โอ้นี่มาหาโยมแม่โยมแม่แทนที่จะเกาะชายพระเหลืองได้บุญสุดท้ายโดนเอาไปสึกนะครับคุณผู้ชมฮะกับสภาพเมาแอไม่รู้เรื่องเลย
จ้ะ อืม แอบ หาแม่
นี่แต่ก็ยังยอมรับ
ครับ
นิดๆหน่อยๆถึงก็มึนแค่
นี่
แล้วตอนตอนขับมาหลวงพี่เมาไหมอ่ะ
มึนเอง ไม่ได้เมาเลยเพราะมันจะทำกรรมหนัก
อ๋อมาเมาที่นี่เนาะครับครับ
ถ้าผมจะทำกรรมหนัก
ครับ
ถ้าชนคนตายมันจะทำกรรมหนักมากเลย
อ่ะเชิญครับนิมนต์ครับหลวงพี่นะ
อ่าเพราะฉะนั้นนิมนต์ไปสึกจบฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ